บุกทลายซาลอนจีนครบวงจรทั้งทำผมทำเล็บนวดเท้าฉีดยามีครบทุกอย่างยกเว้นใบอนุญาตนะคะ มีหมอเก๊คอยฉีดยา บอกจีนคู่แข่งเยอะเปิดในไทยกำไรดีกว่า โอ้โห ซาลอนสตาร์ทอัพนะคะ โมเดลธุรกิจพิสดารสถานบริการเพื่อสุขภาพที่จัดเต็มแบบครบวงจร พร้อมแผนการตลาดใหม่ แย่งคนไทยทำกิน สืบเนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีชาวจีนกลุ่มหนึ่งลักลอบเปิดกิจการสถานบริการสุขภาพแบบครบวงจรทำผมทำเล็บนวดเท้านวดพิสดารไปจนถึงฉีดหน้าฉีดวิตามิน เรียกว่ามั่วกันอยู่ในร้านแบบครบวงจรกันเลยทีเดียว จึงรวมกำลังกันระหว่างชุดสืบสวนนครบาลและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ สืบสวนจนทราบว่าสถานบริการดังกล่าว ไม่มีใบอนุญาตใดๆ เปิดบริการแบบดื้อๆโจ่งครึ่มอยู่กลางเมืองหลวงเลยจ้า เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเข้าตรวจสอบร้าน วาย เอฟ Salon แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางนะคะ ผลการตรวจสอบพบว่าเป็นคูหา หก ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะให้บริการแตกต่างกันไป และบริเวณชั้นที่ ห้า ของอาคารมีห้องไว้ให้หมอเก๊นะคะ คอยบริการฉีดหน้าให้กับลูกค้า พบอุปกรณ์เข็มฉีดยาถูกใช้ให้กับลูกค้าไปแล้วหลายรายด้วยกันค่ะ โดยแรกเริ่มสาวใหญ่ชาวจีนผู้เป็นเจ้าของมีท่าทีแข็งขืนกับเจ้าหน้าที่อ้างว่าตนเองเป็นลูกค้า แต่เมื่อได้ขยายผลซักถามปากคำกับลูกจ้างภายในร้านโดยละเอียด ก็พบว่าเป็นเจ้าของร้านนะคะ จากการตรวจค้นมีการยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน สิบสี่ รายการ และจับกุมเจ้าของร้านและพนักงานภายในร้านรวมทั้งสิ้น เจ็ด ราย จับกุมสาวจีนเจ้าของร้านรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ โดยให้การว่าไม่เคยมีการขออนุญาตใด ๆ เข้ามาลงทุนในประเทศไทย เพราะประเทศจีนเนี่ยคู่แข่งเยอะ มาเปิดในไทยน่าจะสามารถทำกำไรได้ดีกว่า ส่วนหมอที่มาฉีดหน้าให้กับลูกค้าก็ไม่ใช่หมอจริงนะคะ และชุดกราวที่หมอสวมนั้นก็สั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ หลังจับกุมได้นะคะ ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันดำเนินคดีต่อไป โอ้โห ฟังแล้วอึ้งจริงๆนะ อันตรายมากๆ และของอ่ะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเช็คดีๆแล้วนะคะคุณผู้ชม จากที่จะสวยเดี๋ยวจะซวยซะก่อนนะ ขอบพระคุณสำหรับการรับฟังรับชมกันด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อรับชมข่าวสารดีๆ และเรื่องราวที่กำลังเป็นไวรัลตามกระแสสังคมนะคะ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ